สวัสดีครับ FC พี่น้อง อันเป็นที่รักยิ่งครับ มื้อนี้พบกับเพจ phu_tai_mook นะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่ง มื้อนี้วันที่ 26 ปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ เป็นฤดูหนาวครับหน้าหนาว แต่ว่ามาเบิ่งครับฝนตกเมื่อคืนก็แต่3 ทุ่มนะครับ จนฮอดตี 3เมื่อคืนนะครับ ตกอย่างแห้งเลย <laughs> มื้อนี้บ่าวก็ได้มาตรวจสอบกับสภาพน้ำเบิ่งเอาพี่น้อง ว่าแม่นยามฝนอีเทอหนึ่งโอ้ย คือมีห้ามไป ย่านบอกไปโลด <laughs>
จ้า จ้า
ปลายเดือนพฤศจิกาพี่น้องยามหนาว ฝนมายามหนาวบางแน่น้ำห้วยมาอีเธอหนึ่งละ โอ้โหกระโพดกระกายแล้วนี่เสือ <laughs> ไปเปล่าไปไปไปได้ไปได้
มันมีฟิวว่าวะ
มีปิวมีปิวไปเลยเขามาละตานี่ยังมาอยู่นะ
เดี๋ยว
<laughs>
ดูครับ
เออก็เป็นยานอยู่ คอยเบื้องนี่เป็นยานอยู่บิดแห้งไปรถแล้ว
อีกาขี่
เออพี่ <laughs> เอาโว้ยไปเบื้อง
อีกาขี่เราไปเลย ครับขึ้นอีกว่า
ไม่ขึ้น
เชี่ยงเนาะ ครับขึ้นก็ขึ้นอีกา
เออแล้วมันลดก่อนบ่
เออทำรถก็
เออไป เดี๋ยวไปหาเบื้องกันเข้าจมน้ำครับเข้าจมน้ำแน่นอนหลายมอง เบื้องเหือหน้าครับ ตอนเช้า เอาเว้ยเบิ่งบรรยากาศ น้ำเต็มเหือหน้าคือเก้าครับ เข้าบางคนก็ยังจมน้ำอยู่ตอนนี้ บ่าวมาอย่าโมงครับเชื่อโมงไว้ เสียงน้ำห้วยไหลสะทาด เพิ่งนี้เน่าหมดครับพี่น้องปีนี้เนี่ยเพิ่ได้เพิ่งเก็บไว้แน่นอนครับเป็นราคาแน่นอนเพิ่งปีนี้ครับ เพิ่งหายากเด้อครับปีนี้ เพื่อได้เพิ่งรักษาไว้ดีๆครับ เป็นราคาแน่นอนปีกายนี้ โคนละ55 บาทนะครับ เขาครับ เขาตาไว้ ปีนี้บ้าวก็แต่ว่าละอัดเพิ่งไว้นะครับสุดท้ายก็ฝนตกมาเพิ่งจม หนาวทิมเมิดนะครับ ก็จะดูเราซุ่มไปซื้อไว้แล้วครับจากละเอียดเลยเนาะ ปีนี้เพิ่งแพงแน่นอนครับ ถ้าเบิ่งเด้อ ล้นเหือล้นขั้น น้ำล้นเหือล้นขั้นคือเก้าพี่น้องเอ้ย เสื้อโมงไว้ครับหนูขึ้นแลน โทมสวนมัสดา ตกแต่3 ทุ่มจนฮอดตี 3อย่างแห้งเลย โอ้ยเบิ่งบรรยากาศ พยายามมงเดี๋ยวครับ <coughs> เสือโมงหนูไว้แถวนี้ละ น้ำท่วมหูดังมันนู้นแล้ววะ ก้าวว้ายางไก่ต้องได้ยินเสียงกวัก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 ไอ้ถือถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ไปเลย น้ำท่วมตาย เอ้ย ไม่ได้ครับไม่ได้ครับพี่น้อง น้ำท่วมมง ชิเด้อ น้ำท่วมมงนะ นะ อย่าถือดอก ถ้าถือได้ยินเสียงแล้ว มิด มิดสมอย ที่ในบ่อเฮ้ย ว่ามันน้ำไหลหู น้ำท่วมหูหนู ว่านเข้าดำหน้าได้อีเลยนี่ น้ำท่วมหูหนู เรียบร้อยได้อยู่ตัวนึงครับพี่น้อง หวังว่าคือเรามีรูดขอถ่ายคลิปก่อนเด้อ นะนี่ละนี่ละ มันตัวใหญ่เติบดิ้งนะ นั่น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 นะ ขอเจอการให้มันสลบซะก่อน รถเกี่ยวเขาครับยังจอดอยู่ นะอันนั้นคือรถเกี่ยวเขา จมน้ำคักรถเกี่ยวเขา เมื่อกี้ได้หนูตัวนึง เรียบร้อยครับ ฝนตกโทมหวนมันก็แล่นขึ้นแล้วเนาะ ครับวันนี้ได้แนวกินเช้าละ ครับ พาพี่น้องชมบรรยากาศ พร้อมกับหา ยามโมงหนู เบิ่งเข้าจมน้ำครับ น้ำกลับมาเต็มพื้นนะคือเก้า พร้อมกับฝอนเข้าที่ ลอยที่ลอง <laughs> กะสู้ๆนะครับชาวนาที่มีท่านเก็บเข้ากะ แดด พอเดียวตะก็ได้ครับมันยังแห้งดอก ชมบรรยากาศครับ เอาคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับ